ใครเล่น possession game แล้วอยากจ่ายบอลให้ได้แบบนี้
Clarísimo. Apenas levanta la cabeza y dispara. Se rompe el empate, es 1-0. Sí, pero tal y como el entrenador ha estado recordándoles a sus jugadores, este es el momento en el que no pueden permitirse perder la concentración. ¡Atención! ¡Messi! ¡Se eleva!
คลิปนี้ให้จบครับ ผมจะมาบอกเทคนิคการครองบอล ก็สวัสดีครับ ผม Allaround นะครับ วันนี้อยู่ในเกม eFootball 2025 เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคในการเล่นครองบอลนะครับ หรือว่า possession game นั่นเองสำหรับใครที่เล่น possession game อยู่แล้ว หรือว่าไม่เคยเล่น possession game เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิค ง่ายๆนะครับที่เราจะใช้ในการเล่น possession game จากประสบการณ์ที่ผมเล่น possession game มาเกือบ 1 ปีแล้วนะครับที่ผมเล่นเกมนี้มาเนาะผมก็เล่น possession game มาตลอดนะครับผมก็พอจะมีเทคนิคลับๆ บางอย่างที่ผมอยากจะแชร์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมจะบอกก็คือในเรื่องของ formation นะครับ formation หรือว่าแผนการเล่นนั่นเอง แผนการเล่นที่ผมแนะนำสำหรับ possession game นะครับก็จะเป็นแผนหลัง 4 นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแผนหลัง 4 เนี่ย มันจะ support การเล่น possession game ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีแบ็คทั้งสองข้างเนาะคอยต่อบอลให้ แล้วก็จังหวะการเล่นเกมรับนะครับ ตรงกองหลังเราจะไม่overload กันเกินไปนะครับ หรือพูดง่ายๆ ก็คือมันจะค่อนข้างสมดุลนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ เล่นแผนหลังสี่ก็จริง แต่ขอแนะนำว่ากองกลางนะครับ ควรที่จะมี 3 ตัวขึ้นไปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแผน 4-3-3 4-2-2-2 หรือว่า 4-4-2 นะครับ มันก็จะช่วยอย่างมากเลยนะครับ ในการที่เราจะต่อบอลตรงกลางไปเข้าทำ ฝั่งตรงข้ามได้ดีเนาะ ถ้าเราเล่นแผนที่มีกองกลางเยอะ แล้วมันจะเหมาะกับ possession game มากๆเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนวิธีการเล่น possession game คร่าวๆนะครับ ผมก็จะอธิบายง่ายๆเลยก็คือการเล่นเกมรุกนะครับ ก็จะเป็นแผนการเล่นแบบครองบอลต่อบอลเร็วต่อบอลกันไปกันมา เพื่อหาจังหวะโจมตีนะครับ ซึ่งต้องเล่นแบบใจเย็นๆให้มากๆนะครับ ค่อยๆเข้าทำนะ เพื่อที่เราจะหาช่องทางในการเข้าทำฝั่งตรงข้ามได้เนาะเราไม่สามารถที่จะ เร่งความเร็วจนมากเกินไปได้นะครับ ก็คือการเล่น possession game เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะเป็นหลักนะครับ ถ้าเรารีบเร่งจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ระบบในการเล่นของเรามันรวนได้เนาะแล้วถ้าเราเสียบอลเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่เราจะโดนโต้กลับนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วส่วนในการเล่นเกมรับนี่ครับนะครับ ก็คือ possession game นะครับจะค่อนข้างที่จะกดดันค่อนข้างสูงนะหรือเรียกกันว่า pressing นั่นเอง possession game เวลาที่เราเสียบอลในแดนกลางเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนโต้กลับได้สูงมากๆนะครับ เพราะว่าหลังเราจะค่อนข้างลอยเนาะเวลาที่เราเป็นฝ่ายครองบอลเนี่ยกองหลังเราจะค่อนข้างดันไปสูง เพื่อที่จะคอยต่อบอลในแดนกลางหรือว่าแดนหลังเข้าทำหาจังหวะใน ในการทำประตูของฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วทำให้เวลาที่เราเสียบอลตรงแดนกลางเนี่ยมันจะทำให้มีโอกาสในการโดนโต้กลับสูงนะครับแล้วก็อาจจะเป็นประตูได้สูงนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเล่น possession game นะครับตรงแดนกลางเราต้องแน่นมากๆแล้วก็ต้องมีการจ่ายบอลที่ดีหูตาต้องไวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ possession game เนาะส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือการจ่ายบอลนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับก็คือการจ่ายบอลหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยจ่ายบอลอะไรวะไอ้เหี้ยกูจ่ายเป็นอยู่แล้วแค่กดส่งเนี่ยแค่กดส่งไปเนี่ยมันจะยากอะไร ประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ใช่ครับการจ่ายบอลมันมีรายละเอียดที่มากกว่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องหันหน้าในการจ่ายบอลนะครับนี่เห็นไหมเราต้องหันหน้าไปหาผู้เล่นที่เราจะส่งให้เนาะ ประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าเราหันหลังให้ผู้เล่นที่เราจะส่งบอลแล้วเราส่งเนี่ยมันจะเกิด เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะเกิดการส่งบอลแบบ ไม่ค่อยดีกันเกิดขึ้นเนาะเห็นไหมผมหันหลัง แล้วก็จ่ายเนี่ยเห็นไหมการจ่ายบอลนะครับทุกคนก็จะเห็นเลยว่าประสิทธิภาพของมันจะ drop ลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหม ซึ่งถ้าเริ่มเกมเนี่ยผมจะไม่ค่อยเห็นหรอกคนที่จ่ายบอลแบบนี้ครับแต่ว่าเวลาหลังเกมเนี่ยผมจะเห็นบ่อยนะแบบเวลารีบทำชิ่งกันไปเพื่อจ่ายบอลไปด้านหน้าเนี่ยบางทีเขาหันหลังส่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลดประสิทธิภาพในการส่งของตัวนักเตะเรานะครับเพราะฉะนั้นการจ่ายบอลนะครับควรที่จะหันหน้าหาตัวที่เราจะจ่ายให้ดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะจ่ายประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นไหมปึ๊บ นี่ครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งของเราให้ดีมากขึ้นนะครับถ้าเราหันจ่ายแบบเนี้ยมันจะ บอลมันจะช้านะ ถ้ายิ่งเป็นกองหลังเนี่ยมันจะยิ่งหนักนะครับแต่ถ้าเป็นพวกกองกลางอะไรพวกเนี้ยมันยังพอจ่ายได้เนาะแต่ถ้าเป็นกองหลังเนี่ยมันจะหนักเลยเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหม ดูประสิทธิภาพในการส่งบอลนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่า มันแบบทั้งช้าทั้งไม่แม่นเนาะเพราะฉะนั้นนะครับการจ่ายบอลเราต้องจ่ายบอลให้มีประสิทธิภาพนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยบางทีเขาอาจจะรีบจ่ายเนาะผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่าให้มาฝึกกันก่อนเนาะมาฝึกการจ่ายบอลให้ดีก่อนนะครับนี่เห็นไหมปุ๊บ เห็นไหมหันหน้าไปหาคนที่เราจะจ่ายครับนี่เห็นไหมหันหน้าไปหาคนที่จะจ่ายครับนี่ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม พยายามมาฝึกซ้อมบ่อยๆเนาะให้มันชินมือนี่ครับมันการจ่ายแบบนี้มันมีโอกาสที่จะทำให้เราอะ โดนตัดได้ง่ายมากเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทั้งกระดอนทั้งไม่แม่นเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับการส่งบอลเนาะ ส่งบอลให้มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของ possession game นะครับที่จะใช้ในการจ่ายบอลมันเป็นทุก play style เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น long ball counter long ball out wide หรือว่า quick counter เนี่ยการจ่ายบอลให้มีประสิทธิภาพเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญกับทุก play style นะครับนี่เราผมก็ขอให้แนะนำว่าควรจะมาฝึกจ่ายบอลกันไว้เนาะประมาณนี้ครับโอเคส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของการเลือกนักเตะให้เหมาะกับ play style นะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ นักเตะที่เราเลือกมาเนี่ยทั้งหมดนะครับ ต้องเป็นตัวที่จ่ายบอลดีเนาะ ต้องเป็นตัวที่มีค่าพลังการจ่ายบอลที่ดี ประมาณเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าควรจะ 80 ขึ้นเนาะ ยกเว้นกองหลังกองหลังบางทีเราอาจจะไม่ได้ต่อบอลเยอะเนาะ บางทีถ้าไปถึงกองหลังเนี่ย ผมแนะนำว่าเราไม่จำเป็นว่าต้องต่อบอลเยอะนะครับ ถ้าไปถึงกองหลังเนี่ยบางทีเราเคลียร์จังหวะเดียวไปได้เลยก็โอเคเนาะแต่ถ้าเป็นกองกลางนะครับ ถ้าเราสามารถจ่ายบอลมาถึงกองกลางได้แล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าเราควรจะมีค่าพลังของกองกลางประมาณ 85 ขึ้นเนาะในการจ่ายบอลนะครับ อย่างแฟรงค์ไลการ์ดของผมเนี่ยก็มีค่าพลังถึง 90 89 เลยเนาะ มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่น possession game ของเราได้มากขึ้นนะครับ ยิ่งจ่ายบอลแม่น แล้วก็ยิ่งมีโอกาสเข้าทำมากขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม แต่ละคนก็จะมีค่าพลังในการจ่ายบอลที่สูงเนาะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคทั้งหมดนะที่ผมบอกไปสำหรับ possession game นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูเกมจริงกันบ้างนะครับ โดยเกมจริงในครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ให้ดูแบบแมตช์ที่แบบ perfect อะไรขนาดนั้นนะ ผมจะให้ดูทั้งข้อเสียและก็ข้อดีของการเล่น possession game เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูมากๆเลยนะครับ เต็มแมตช์ที่ผมเอามาให้เนี่ย ก็จะได้รู้เลยนะว่าใครเล่น possession game นะครับ ควรจะเล่นแบบไหน แล้ววิธีการเล่นเกมรับวิธีการเล่นเกมรุกเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับ
Oídos sin cesar, acompañados de orgullosas interpretaciones de himnos.
เกมเริ่มครับเป็นฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนนะครับเอ็มบัปเป้ เฮอร์เนสครับออกไปทางซ้าย
Las expectativas crecen y los decibelios aumentan.
ฟานบา โฮส ดูครับพิกกี้ ยองดัดมาได้ฮะ
Este torrente masivo de ruido que emana de las gradas es lo que el fútbol significa para la gente de esta parte del mundo.
ส่งมาเข้ากลางครับแฟรงค์ไล กาดครับ ผมพยายาม จะเล่นกันสั้นๆ ง่ายๆครับไม่ค่อยรีบมากแล้วจังหวะนี้ลูมิเก้หลุดมาครับโอ้โหแต่ ยังติดเนตต้านะ
Por si alguien no se ha dado cuenta, aquí ya estamos rodando la pelota.
โคตร แข็งแกร่งครับ นะฮะเปิดบอลมาทางนี้ครับเคลิ นี่เคลียร์บอลออกมาได้ครับ
Spezia Calcio ante Finlandia.
เอริคาโตน่าพยายามเข้าในครับโอ้โหกิปโตซิวาดักไว้ได้ดี ครับ
Le faltó rapidez sobre todo para decidirse.
จะสังเกตนะ ครับว่ากองหลังผมค่อนข้าง จะดันมาสูงเนาะ
Me parece que tenía mucho mejor posición y no desaprovechó.
แล้วลูก นี้ยังไง ลิเลียตูลามยังไงครับโอ้โหโดนไปก่อนฮะทุกคนเป็นไงผมบอกแล้วครับเล่น possession game กองหลังค่อนข้างจะดันสูงนะครับนะเพราะเวลาเราเสียบอลตรงแดนกลางเนี่ย เราจะเรียบร้อยเลยทุกคน
¿Quién la hizo?
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะบอกนะเกมนี้ก็ผมโดนนำไปก่อนนะครับ
Cuando ve una oportunidad dice, de aquí soy y para adentro.
นะ มาเริ่มกันใหม่ ครับฟิกกี้ดิยอง เป็นเมสซี่ครับเมสซี่พยายามหาช่อง
¡Cuánta fluidez!
ทางครับแฟรงค์ไลกาดส่งเข้ากลางมาฮะ
La hicieron ver fácil. Una asistencia y una definición perfectas.
เรคาโตน่า ครึ่งแล้วเป็นรุมมิดิเกะโอ้โหเซฟโอ้โหยังล้ำหน้านะครับทุกคนลูกนี้
¡Qué óboles! Les marcaron posición adelantada.
ดึงได้สวยมากๆเลยนะครับสำหรับเอริกคาโตน่าเนาะ ดูต่อครับเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับที่ต้องเตะบอลขึ้นมา ไปฮะเกื้อบิยัส แล้วมาดินี่ครับหม่งได้กล้าเก็บบอลไว้ได้ฮะคาโตน่าหาทางครับเนี่ยจะเห็นนะครับว่าผมจะ
Cantona. Balón filtrado.
ไม่ค่อยจ่ายบอลกันมั่วซั่วเนาะผมจะค่อนข้างที่จะดึงให้ชัวร์ก่อนครับแล้วกาก้าหลุดมาลูกนี้แปะโอ้โห เนียนสุดๆครับลูกนี้กาก้าตีเสมออย่างไวเลยฮะลูกนี้ มันไม่มีฝั่งตรงข้ามมาเข้าบอลไงฮะ โดนกาก้าไปลูกนี้โอ้โหฟันร้ายเลยฮะ
El objetivo e intención El equipo sufrió un cambio drástico tras el
<laughs> เริ่มต่อครับเป็น ฝั่งตรงข้ามได้เปิดนะฮะ
Así que no
คาร์ลูบิเก้ส่งมาตรงกลางครับเฮอร์เนสแล้วจ่ายบอลขึ้นมาครับติดฟานไดไหมติดฟานไดฮะ จ่ายบอลมาสั้นๆครับ มาที่ลูบิเก้พักบอลได้ฮะเฟงกี้ดิยอง ออกขวามาครับเป็นเมสซี่ เลียตุลามหาช่องทางครับให้เมสซี่แล้วเมสซี่เข้ากลางมาโอ้โหจ่ายบอลไม่ดีแล้วนะครับกิปโตซิวาแล้วลูกนี้สวนจังหวะเดียวโอ้โหคิลินี่ยังดักไม่ได้อยู่นะครับ
Pero con una gran ayuda de su rival, que claramente se esfumó después de llevar ventaja de un gol.
ฟิงกี้ดิยอง กากะ ฟังอากาศ เนี่ยครับทุกคนเห็นนะครับว่าเวลาที่ผมจ่ายบอลเนี่ยผมจะค่อนข้างชัวร์เนาะ ทุกคนดูเนาะ
Vamos a la mitad del primer tiempo y los dos equipos se ven tenaces.
บางทีมีจังหวะช้าจังหวะเร็วนะครับดูทุกคนเนี่ยผมพยายามจ่ายบอล
Pasando ya por el primer tercio del partido.
เข้าไปแล้วพอเห็นช่องว่างครับแทงทันทีแล้วพยายามเข้ามาแล้วเอลิคาโดนาโอ้โหลูกนี้เนียนตายแล้วนะครับ จังหวะนี้เขาไม่ยอมเข้าบอลนะทุกคนเนี่ยผมเลยจัดส่องไกลไปให้2ลูกแล้วเนี่ย <laughs> ก็เป็นผมนะครับที่ขึ้นนำไปได้นะครับจากที่เขาขึ้นนำก่อนนะในช่วงต้นครึ่งแรกนะครับแล้วเฟงกี้เดยองดักไม่ได้ลูกนี้เฟงกี้กาด ครึ่งครับปล่อยซ้ายโอ้โหครึ่งนี้ไปหน่อยฮะเมสซี่จ่ายมาครับเคลลี่ยังดักไม่ได้แล้ว เคลลี่ส่ง
Este equipo se lleva todos los aplausos por voltear el marcador,
เข้ากลางครับแฟรงค์กาด จ่ายมาอย่างเร็วฮะแล้ว ก้า
pero solo recibirán escupitajos si no logran defender su ventaja.
ส่งท้ายมาดินี่ แล้วกาก้าโอ้โหกาก้ายังได้บอลครับเลี้ยงบอลคล่องจริงๆสำหรับกาก้าโอ้โห
Progreso aceptable por la izquierda.
เนียนตามากๆนะครับสำหรับกาก้าลูกนี้แล้วจ่ายเข้ากลางมาเอริคาโตน่ายังไง
Esto se llama magia, señores.
ปุ๊บส่งเข้ากลางมาครับเมสซี่ฮะเมสซี่ยังได้บอลอยู่โอ้โห สี่ตัวกองหน้าผมนี่ค่อนข้างที่จะครองบอลดีมากๆเลยครับทุกคนแล้วคาโตน่าพยายามส่งเข้ากลางมาโอ้โหติดเลดิกสันนะครับเป็นฝั่งตรงข้ามพยายามจะสวนนะครับกองหลังผมลอยแล้วนะแต่นี้ผมรู้ทันนะครับถึงขนาดรู้ทันดึงกองหลังกลับแล้วก็เกือบจะโดนเหมือนเดิมนะครับโอ้โห นี่แหละครับ
Busca el pase en profundidad.
ข้อเสียของการเล่น possession game นะทุกคนต้องตื่นตัวในการเล่นเกมรับอยู่เสมอเนาะไม่งั้นจะโดนง่ายๆเหมือนผมนะครับนี่ฮะฟิกกี้เดยอง
Parece que no va a llegar. Messi. Es el distribuidor en jefe.
ครึ่งแล้วยังไงครับส่งเข้ากลาง นะครับมาแล้ว
Siempre busca quien se desmarque para enviarle un pase.
ฟานดึกรอฮะฟานดึกรอแล้วเปิดเข้ามาเหมือนจะได้ไหมลูกนี้ปุ๊บแล้ว 1-2 กันไหมเอาแล้วหลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้วแล้วยังไงยิงติดเซฟครับโอ้โห เกือบจะได้นะลูกนี้
Ese es el último tiro de esta primera parte.
เป็นผมนำไปก่อนนะครับครึ่งแรก2-1นะครับ
Tailandia. Más estoy convencido de que sus respectivos entrenadores
มาเริ่ม กันต่อครึ่งหลังนะครับก็เป็นฝั่งผมที่ได้เปิดก่อนเนาะแล้วผมก็
van a recordar que el próximo podría ser el definitivo.
นำไปก่อนนะครับ
Va a ser interesante ver con qué ideas salen los equipos a la cancha
2-1 นะครับ มาดินี่ ฮะ
para la segunda mitad.
มาดินี่ค่อนข้างชัวร์ครับไม่ค่อยออก บอล
Luego de 45 minutos el marcador nos indica
รีบเกินไปนะ คนปุ๊บเฟงกี้ดิยองให้เอริคาโตน่าแล้วเอริคาโตน่าคึงอยู่ฮะ คึงอยู่แล้วฝั่งซ้ายเติมครับไม่ได้ให้ฮะแล้วพยายามส่งเข้ากลาง
Entramos a los segundos 45 minutos.
มาเป็น
De Jong. ¡Qué buen balón!
ลูบริเก้แล้วเมสซี่เล่นกัน2คนแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ดวงมากับโชคโชคมากับดวงจริงๆฮะลูกนี้โอ้โห ยิงเอียงยิงลูกนี้ยังเข้าครับทุกคนบ้าไปแล้ว <laughs> เป็นผมนะครับที่นำไป3-1นะครับมาดูกันนะครับว่าเขาจะ ตีตื้นมาได้หรือเปล่าแล้วเฮอร์เนสพยายามจ่ายนะครับเขาพยายามเล่นเร็วนะแต่ผมดึงช้าใส่เลยฮะ <laughs> นำแล้ว2ประตูครับไม่รู้จะรีบไปไหน มาฮะผมพยายามเซตมาจากแดนหลังนะครับ มาที่กาก้า กาก้าคืนแล้วจ่ายเข้ากลางมาครับสวยๆฮะแล้วฝั่งอากาศเหมือนตรงกลางจะว่างเลยครับแล้วทำชิ่ง 1-2 ยังไงแล้วยกเข้ามาลูกนี้กาก้าถึงครับแต่โอ้โหฝั่งเขาดักไม่ได้นะฮะ แล้วยังไงโอ้โหอุ้ย
Y será bien merecido, lo han hecho muy bien hasta ahora.
เกือบเอา
Y estos dos goles de ventaja me parece lo representan.
เกือบโดนเอา โอ้โหฝั่งเขา ยังได้อยู่นะครับ จ่ายบอลมาที่พื้นที่แคบๆแล้วฟันไดผมดักไม่ได้ เป็นฟังเลกา กาก้า กล้าคึงอยู่ฮะแล้วใช้ความเร็วโอ้โหกิเปโตซิวาฮะยังแข็งกว่าเนาะ แล้วเมสซี่แยงมา แล้วแทงยาวมาที่ลุมมินิกายโอ้โหยังติดฟานดึกผมอยู่นะครับโอ้โหสุดยอดมาก อ่านเกมจังหวะนี้เยี่ยมเยี่ยมเลยฮะ แล้วส่งไปที่ปีเตอร์ชไมเคิลครับเล่นกันช้าๆแล้วชัวร์ไหมไม่ชัวร์ครับโอ้โหลูกนี้ออกบอลกันพลาดนะโอ้โห ทำอะไรฮะออแล้ว <laughs> เป็นฝั่งเขานะครับได้ทุ่มฮะลีทิกสันเมสซี่ฮะส่งให้ลีทิกสันครับเล่นกัน3คนสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าครับทางฝั่งขวาแล้วชาบิยังโซเฮอร์เนสแล้วชาบิยังโซแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โห ลูกนี้เขาเข้าทำกันดีมากๆนะครับกองหลังผมยืนมึงในโดนหญ้าเลยครับทุกคนโอ้โห เป็นเอ็มบัปเป้นะครับจะตีตื้นเข้ามานะครับเป็น2-3เนาะ นะฮะมาดินี่โอ้โหมาดินี่จ่ายบอลไม่ละเอียดอีกแล้วครับตอนนี้กำลังจะโดนโต้แล้วฮะแต่บอลยาวๆฮะเมสซี่โอ้โหมาดินี่ดักไม่ได้ครับแก้ตัวสำเร็จฮะ
Fue estupenda la habilitación del compañero.
แล้วกาก้า
Le marcó el pase y se la dio al pie.
double touch แล้ว ฝั่งเขาหลงฮะหลง แล้วไปต่อฮะไปต่อแล้ว
Ahora, ¿qué hizo la defensa?
ยังไงโอ้โหยูโตซิงวายแล้วนะครับ
La verdad no se entiende. Marcaron muy mal y dejaron al arquero totalmente expuesto.
เป็นกลางรับที่ค่อนข้างจะเกะกะแล้วลูกนี้ยังไงยังไงแล้วยังไงแล้วโอ้โหปีเตอร์ชมัยพรผมเซฟไม่ได้นะคนเห็นไหมห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะเวลาเสียบอลตรงแดนกลาง เนี่ยโอ้โหโดนสวนมาทีหลัง
Así es, el resto del equipo debe agradecerle por seguir llevándolo adelante.
ลอยเป็นทุ่ง ผักบุ้งไฟแดงเลยนะทุกคนโอ้โหและเมสซี่เปิดมาอุ้ยเฮอร์เนสโอ้โหยังติดปีเตอร์ชมัยพรเหมือนเดิมครับโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะลูกนี้
Esta fue la mejor oportunidad que han tenido.
ผมรอดตายมาหลายลูกนะ
Tendremos que esperar para ver si no les cobran caro esta circunstancia.
<laughs> เรื่อง นี้ครับผม พยายามเล่น เกมรับแล้วนะครับตอนนี้พยายามต้องการผลแล้วเนาะ มาครับเปิดมาแล้วอุ้ยปีเตอร์ชมัยพร3ลูกติดโอ้โห my god บ้าไปแล้วทุกคน แล้วชาบี้ลองโซ่ เฮอร์เนสแล้วเอ็มปัปเป้แล้วลูกมินิเก้โอ้โหฟานได้ดักไม่ได้ครับแล้วเขายังได้ฮะพายุหมุนครับพายุไต้ฝุ่นมาอย่างไวโอ้โหไม่ได้ฮะทุกคน เกือบไปแล้วครับผม แล้วยังมาอยู่นะครับโอ้ติดคิรินี่ฮะ แล้ว
La posesión de la pelota en una prometedora posición.
เดี๋ยวจองหน่อยรายการส่งให้กาก้ากาก้าพยายามดึงเวลาเลยครับ พยายามดึงเวลาฮะฝั่งเขาไม่เข้าฝั่งผมก็ไม่ไปฮะ เอาดิไม่เข้าผมก็ไม่ไปฮะแค่นั้นแหละฮะแล้วปุ๊บจ่ายฮะทำเนียนฮะ แต่นี้โอ้โหฝั่งเขาแท็กมาได้แล้วยังไง
Hace una grandísima llamada de atención.
พิโตซิวาโอ้โหมาดินี่ยังดักไม่ได้ครับ มาดินี่ส่ง
Más les vale que se pongan las pilas, el partido está por terminar, pero no ha finiquitado.
เข้าไปที่คาโทน่าเหมือน เดิมครับ คาโทน่าพลิกไม่ได้ครับลีดิกสันดักไม่ได้เนาะ แต่เวลาใกล้
No le iba a dejar pasar ni sus pulgas.
จะหมดแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะเก็บผลได้หรือเปล่าแล้วเฟงกี้เดจอง แล้วมาดินี่คึงแล้วส่งให้เฟงกี้เดจองแล้วเมสซี่ยกมาลูกเนียวไม่ได้ทุกคน
Messi. Pase de espacio por arriba de todos.
แล้วกิปเตอร์ซิวาเปิดมาแล้วรูบิเก้จะได้
Rummenigge.
สวนแล้วยังไง
Debes jugar más rápido en transiciones como esta.
แล้วยาวมาลูกนี้ยังไง
Filtrada.
คิริยันโอ้โหติดตุลามแล้วก็จบไปนะครับ
Es todo.
เป็นฝั่งผมนะชนะไป 3-2นะหืดขึ้นคอเลยทุกคน
Los la mano al sonar el
<laughs> ก็ถ้า ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
Su esfuerzo colectivo increíble. Pudieron haberse quedado atrás,
กดไลค์ ผมด้วยครับออนไลน์ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
pero ese no fue el caso.